ครับขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ ยี่สิบ ก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูแนวทางลาวทีวีนะครับลาวทีวีนะครับผลออก หกหกสามหกหนึ่งเนาะ หกหกสาม หกหนึ่ง นะครับ ก็ไปเน้นในที่เลขห้า ห้าไม่มามาที่เลขหก ส่วนตัวกันไปเข้าตัวกันเนาะก็คือหกสาม นะครับ แต่ว่าใครจับหกหนึ่งก็เข้านะครับหกหนึ่ง ว่า มันมาตั้งหกสามหกหนึ่งเลยนะครับตัวเดียว มาทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับ ตัวเจาะตัวนี้เนาะนะครับก็เสียดายสามตัว มันออกเบิ้ลหน้า หกหกสามผมไม่หกห้าสาม ครับต่อที่ลาว HD นะครับ HD ผลออก สี่หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับสี่หนึ่งเก้า แปดศูนย์ วันนี้ก็ ถือว่าแนวทาง มันออกตัวเดียวกันกับ กับหัวกันเนาะนะครับกับหัวกันกับลาว HD ก็เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวสำหรับ HD นะครับ ส่วนเลขแปดก็มีนะครับแต่ว่ามันไม่มี เลขศูนย์ ศูนย์ผมเนี่ยใครเอาสามตัวไปตัดเล่นเนี่ยเข้า ขนาดผมกันสามแปดไปมันยังไม่มาเลยนะครับหนีไปเลขศูนย์ ก็ถือว่าได้แค่วิ่งอย่างเดียวเนาะ HD นะครับ ครับต่อที่ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก ศูนย์หนึ่งหกสี่สอง นะครับ ศูนย์หนึ่งหกสี่สอง ครับวันนี้ก็เน้นในผิดตัวนะครับหนึ่งก็เข้านะครับแต่ว่า มันได้แค่หนึ่งเก้าเนาะโอ้เข้าเข้าขอไปครับ หนึ่งหกตัวกันนะครับเข้าตัวนี้เนาะ นะครับหนึ่งหกตัวกันเข้าแล้วก็ เด่นวิ่งโดดมานะครับตัวหนึ่งก็สี่สอง อันนี้ใครบินก็เข้าได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับได้ทั้ง สี่สอง แล้วก็หนึ่งหก นะครับ หนึ่งหกเป็นตัวกันนะครับ ถ้าบินได้สี่สองวิ่งลูดได้สี่ กับหนึ่งนะครับเข้าชุดนี้ ชุดผมกันไว้นะเพราะว่าผมขยับหนีหนึ่งแต้มไง ที่ว่าผมขยับหนีเพราะว่าอะไรกันเลขตัวนี้เลขเก้าเนี่ยหนึ่งหกหนึ่งเก้าผมก็พูดไปในคลิปแล้วเนาะ ครับก็มาตามต่อเนาะก็ถือว่าแนวทางวันนี้ก็ หลุดลาว เอส ดี อย่างเดียวเนาะนะครับเข้าแค่เลขวิ่งนะครับ กลับมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทาง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ กับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ แล้วก็ฝากสมาชิก ท่านที่เข้ามาใหม่หรือว่า เก่าผมก็ไม่รู้เนาะนะครับมันมามันไม่เคยไม่ค่อยขึ้นชื่อ นะครับ ฉะนั้นผมยังไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่าที่คอมเมนต์นะครับว่าไม่แม่นนะครับ ไม่เห็นแม่นเลย <laughs> คอมเมนต์มาผมพวก ผมทำคลิปวิดีโอมานะครับ ผมไม่เคยพูดนะครับว่าแนวทางของผม แม่นนะครับ ก็ท่านก็คอมเมนต์อยู่สองคลิปนะครับ ก็จะเป็นเราสามัคคีด้วยเนาะนะครับซึ่งผมก็ลบออกไปแล้วแล้วก็ตอบท่านไปแล้วด้วยนะครับ ถ้าท่านนะครับ พูดคำว่าแม่นนะแนวทางไม่มีใครแม่นหรอกครับ ผมก็พูดด้วย ความจริงนะครับท่านบอกว่าอาจารย์ท่านไหนแม่นท่านก็ลองไปติดตามอาจารย์ท่านนั้นดูนะครับ ผมก็ยังพูดคำเดิมก็หลายท่านแล้วนะครับผมก็เจอมาหลายรูปแบบนะครับกับคอมเมนต์นะครับ ผมก็แนะนำให้ท่านไปดูแนวทางอาจารย์ท่านอื่นนะครับท่านที่เขาบอกว่าที่ท่านบอกว่าแม่นนะครับ ก็ลองไปตามเขาดูนะครับ ลองไปตามเขาดู แล้วผมก็จะแนะนำท่านไปนะครับลองถามอาจารย์ที่ท่านว่าแม่นนะครับ เขาจะตอบว่าเลขเขาแม่นไหม มันก็เหมือนกันหมดนะครับคำตอบ มันไม่มีใครนะครับท่านต้องจำคำว่ามันไม่มีใครรู้นะครับว่า ผล ที่จะออกข้างหน้าหรือออกในอนาคตเนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกนะครับ มันแล้วแต่สูตรนะครับว่าอาจารย์ท่านไหน เขาทำเลขเดิน ดี นะครับ ถึงว่าเดินดีนะก็เต็มที่ก็ ไม่เกินสองงวดนะครับไม่เกินสองสามงวดก็หลุด สูงสุดสามนะครับ ถ้าแม่นมากที่สุดก็คือสี่ นะครับ ท่านลองไปสังเกตแต่ละอันนึงอาจารย์แต่ละท่านที่เขาให้แนวทางนะครับ ผมก็เน้นย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางของผมเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขผมเอามาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ หากว่าท่านต้องการเลขแม่นๆนะครับผมก็แนะนำท่านไปแล้วในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ผมก็แนะนำท่านไปด้วยนะครับแนวทางของผมก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ลองไปติดตามอาจารย์ท่านอื่นนะครับไม่ต้องมาติดตามแนวทางของผมนะครับ ทุกแนวทาง เอฟ ซี ท่านที่เขาติดตามเขาทราบดีนะครับว่าเวลามันเข้าเวลามันหลุดเป็นยังไง นะครับเขาตามมาหลายปีแต่ละท่าน ท่านเพิ่งเข้ามาพอเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ เหมือนว่าพอเลขหลุดท่านด่าเลย เอาง่ายๆอย่างนี้เนาะนะครับ พอเลขหลุดท่านด่าเลย ท่านไม่ต้องมาตามนะครับเพราะว่าหนึ่งส่วนใหญ่ มันต้องให้กำลังใจกันนะครับการให้ทำแนวทางผมก็ให้แนวทางฟรีผมไม่ได้เรียกร้องอะไรจากท่านนะครับ นะครับก็ลองไปตามอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับถ้าว่าท่านเข้ามาดูคลิปนะครับถ้าท่านได้ยินนะครับไปตามท่านอื่น แต่ท่านบอกว่าเลขอาจารย์นั้นแม่น ท่านมีทุนเท่าไหร่ท่านทุ่มไปเลย ผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับ แต่ท่านมั่นใจว่าอาจารย์ท่านนั้นเขาแม่นจริงนะครับ ท่านทุ่มไปเลยมีทุนเท่าไหร่ทุ่มไปให้หมดเลย นะครับ เพราะว่ามันแม่นแน่มันไม่หลุดแน่นอนคำว่าแม่น หากท่านฟังอยู่นะครับ การเล่นแนวทางผมก็แนะนำทุก ทุกครั้งนะครับว่าแนวทางมันมีเล่นทุกวัน ผมก็ลงแนวทางให้ แต่ละวัน ก็แทบก็เรียกว่าอะไรให้ทุกวันเลย นะครับ แล้วถ้าท่านลองไปย้อนดูนะครับย้อนดูอาทิตย์หนึ่ง ท่านถูกกับผมกี่รอบ นะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ หรือว่าสามวันสี่วันก็ได้ท่านไปย้อนดูว่าท่านถูกกับผมแนวทางที่ผมลงให้นะครับ ถ้าว่าแนวทางผมไม่เข้าเลยนะครับทำให้ท่านเสียแสดงว่า ท่านกับผมนะครับดวงไม่สมพงษ์กันหรอกนะครับลองไปติดตามอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับ เพราะว่าท่านอื่นก็อาจจะให้แม่นนะครับให้แม่นนะครับก็ลองไปดูนะครับ ผมก็แนะนำสำหรับท่านที่คอมเมนต์มาเนาะ นะครับ ส่วนท่านอื่นนะครับที่รับฟังด้วยผมก็ต้องกราบขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมแค่บางที แนวทางนะครับ ผมก็เข้าใจนะครับคนให้ก็อยากจะให้ถูกแหละ นะครับ คนที่นำไปใช้ก็อยากจะถูกนะครับแต่บางทีท่านก็ต้องรับผลตามมาด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็พูดทุกคลิป นะครับมันไม่มีใครรู้นะครับว่าผลมันออกอะไรนะครับ เมื่อท่านนำไปใช้นะครับท่านก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาถ้ามันเข้าท่านก็ดีใจไป ถ้ามันหลุดนะครับเราก็ต้องเราก็เรียกว่าอะไร ท่านก็ได้ผมก็เอ้ท่านก็เสียผมก็เสียเหมือนกันนะครับผมทำแนวทางผมแบ่งปันแนวทางไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เล่นผมก็เล่นเหมือนกันเพียงแต่ผมไม่ได้แนะนำเว็บ หรือบ้าน ให้พวกท่านเท่านั้นเอง คือว่าการแนะนำมัน มันสุ่มเสี่ยง ถ้าโดนตรวจสอบมา ครับ สุ่มเสี่ยงก็คือแนะนำไปท่านได้เปอร์เซ็นต์ นะครับได้เปอร์เซ็นต์ ท่านแนะนำออกอากาศ ออกสาสาธารณะท่านได้เปอร์เซ็นต์มันก็มีมันก็เหมือนว่าเรามีส่วนร่วม นะครับส่วนร่วมในการเป็นเจ้ามือ มันก็เห็นเห็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าท่านได้เปอร์เซ็นต์ นะครับ กับอีกท่านที่ เขาเรียกว่าพวกเกี่ยวกับกลุ่ม ที่เสียผลประโยชน์นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมบอกว่า แนวทางของผมผมให้แนวทางผมบอกเลย YouTube ในช่อง YouTube ผมให้แนวทางอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเว็บ แล้วก็ไม่ได้แนะนำเว็บให้กับ ออกเขาเรียกว่าออกสื่อสาธารณะนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวเสียผลประโยชน์แล้วมาคอมเมนต์ว่าผมนะครับ สำหรับท่านที่ เป็นบ้านเนาะนะครับ ครับก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับแนวทางผมก็พูดยาวไปหน่อยเนาะก็ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ คือบางทีนะครับผมก็ต้อง ปรับความเข้าใจกับสมาชิกหรือกับท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ครับเรามาดูลาวทีวีนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลาวทีวีเลขเด่นนะครับวันนี้ผมให้ที่ เก้า กับศูนย์นะครับเน้นในที่เลขเก้า ครับใครชอบเลขศูนย์จับที่เลขศูนย์นะครับ เก้าผมก็ไม่อยากจะให้มันเยอะนะครับก็ระวังเลขหกด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ผมเน้นในปิดตัวเนาะ ผมจับศูนย์สี่แต่ผมไปจับเก้า ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับบางทีมันอาจจะมาบนมาล่างก็ได้เนาะนะครับแต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้ก็น่าจะเป็น เก้าแปด นะครับตัวรอง สามตัวก็หนึ่งศูนย์สี่กันศูนย์สี่ไว้ตัวหนึ่ง นี่ผมเขียนผิดเนาะครับตามจริงผมเน้นในที่เลขศูนย์นะครับ ครับต่อที่ ลาว HD ครับใครจับศูนย์ไปก็ได้เนาะก็เขียนเพิ่มไปให้ อีกสามชุดแล้วกัน นะครับ ก็จะเป็นศูนย์สี่นะครับ เนี่ยศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด นะครับนี่คือตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะ กลับไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับ ลาว HD ก็ เน้นในที่เลขสาม จุดรองก็จะเป็นชุดนี้นะครับที่ผมจับที่ศูนย์สี่ผมจับเก้าสี่ศูนย์สี่กันศูนย์สี่ไว้ แต่ว่าผมจับให้ผิดเนาะนะครับจับให้ผิดพอได้มันเข้าเก้า เก้ามันต้องเป็นเลขแปดนะครับเพราะว่า เก้ากับศูนย์มันต้องลดหนึ่งแต้มนะครับก็คือเลขแปด หกกับแปดท่านไม่ต้องไปมองก็ได้นะครับใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับหลักๆแล้วผมยึดเอาแค่เลขเด่นนะครับคือเก้ากับศูนย์นะครับ พอยิ่งมองเขียนเลขเยอะมันก็ยิ่งเพิ่มเติมเลขเข้าไปใหญ่นะครับก็จะเอาแค่ ยึดเลขเด่นเป็นหลักก็พอหกกับ เรียกว่าเก้ากับศูนย์นะครับก็จับในนี้ได้หกชุดนะครับเนี่ย ส่วนลาว HD นะครับสามกับสี่ ก็เน้นในที่เลขสามเนาะ ชุดที่ผมเน้นได้ก็คือสามแปด กันชุดหนึ่งก็คือสี่แปดนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับเลขเด่น ได้เจ็ดกับสี่นะครับเน้นในที่เลขสี่เนาะใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ด นะครับสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์จับแล้วนะครับเหลือเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ ในวันนี้ผมเน้นในที่สี่ศูนย์นะ ก็กันเจ็ดศูนย์ไว้ชุดหนึ่งนะครับจุดนี้สามตัวก็เก้าสี่ศูนย์ กับก็ตามนี้ใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ สัปดาห์นี้ก็อวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีโชคกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ